สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาทำการบันทึกคลิป Video ใน Canva กันนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราต้องทำการสร้างสไลด์นะครับใน Canva ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จะเห็นเป็นสไลด์แบบนี้เลยนะครับ จากตัวอย่างนี้ก็เป็นสไลด์ของวิชาโปรแกรมสำเร็จรูปกับงานศิลป์นะครับ เมื่อเราทำสไลด์เสร็จหมดแล้วนะครับ ยังไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็มาที่เมนูคำว่าอัปโหลดนะครับ เลือกไปที่เมนูบันทึกตัวคุณเองนะครับ ตรงนี้เลยฮะ คลิกหนึ่งครั้งครับ หากเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ ตัวของเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็จะถามเราครับว่าอนุญาตให้ใช้กล้องกับเว็บไซต์นี้หรือไม่นะครับ ก็ตอบว่าอนุญาตนะฮะ เขาจะถามอีกครับว่าใช้ไมโครโฟนไหมนะครับ อนุญาตไหมนะครับก็อนุญาตให้ใช้ไมโครโฟนด้วยก็แค่กดคลิกคำว่าอนุญาตนะครับ ทุกคนต้องกดอนุญาตทั้งกล้องแล้วก็ไมโครโฟนนะครับ เมื่อทำการอนุญาตเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็จะกลับมาสู่หน้าแบบนี้ครับผม หน้านี้เนี่ยคือหน้าของสตูดิโอนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นตัวของ หน้าของอาร์มนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะเห็นสไลด์ใน Canva ของเรานะครับเราจะมีปุ่มบันทึกอยู่ข้างล่างก็จะมีแถบ ที่เป็นสไลด์ต่างๆ ที่เราได้ออกแบบไว้ใน Canva นั่นเองนะครับ ด้านขวามือสุดนะครับ จะมีปุ่ม Setting อยู่นะครับ ในกรณีที่ทุกท่านเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ กล้องไม่ติด หรือไมโครโฟนไม่ติดนะฮะ เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยที่มันกระพริบกระพริบอยู่เนี่ยก็คือว่าทางเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับทำการรับเสียงจากอาร์มเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับ แสดงว่าตอนนี้ทั้งกล้องและไมโครโฟนใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยกล้องปิดอยู่หรือว่าไมโครโฟนไม่ติดเนี่ยนะครับให้ทำ2อย่างครับ อย่างแรกก็คือให้ไปเปิดตัว กล้องนะครับของเครื่องท่านก่อนอาจจะดูที่คีย์บอร์ดนะครับ มีปุ่มฟังก์ชันเปิดกล้องหรือไม่เปิดไมค์หรือไม่กดคลิกเปิดก่อนนะครับ ซึ่งบางเครื่องก็มีบางเครื่องก็ไม่มี หากทำในวิธีที่ 1 ไปแล้วนะครับ ให้มาดูวิธีที่2นะฮะ ตรงนี้นะครับสามารถกดคลิกเลือกกล้องของเราได้นะครับ ว่าเรามีกล้องในเครื่องของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะอย่างของอาร์มเนี่ยมีหลายกล้องเลยนะครับ ก็ เลือกกล้องที่ใช้งานได้ของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนเช่นกัน ก็สามารถเลือกไมโครโฟนที่เราต้องการได้เช่นกันครับ ในกรณีนี้นะครับท่านสามารถใช้กล้องเว็บแคมแยกก็ได้นะครับ ก็คือไปซื้อกล้องเว็บแคมออกมา แล้วก็เอามาเสียบต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ของท่านเองครับ แล้วก็ต่อแล้วก็บันทึกได้เลยนะครับ ก็เลือกกล้องให้ถูกแล้วกันว่าเราซื้อกล้องรุ่นไหนมาก็ใช้กล้องรุ่นนั้น หรือท่านใช้กล้องที่อยู่กับ เครื่องโน้ตบุ๊กของท่านก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าเกิดอยากจะได้ภาพที่คมชัดนะฮะเลือกเป็นภาพจากกล้องเว็บแคมรุ่นใหม่ๆที่ซื้อมาจะดีกว่านะครับ เมื่อเราทำการตั้งค่ากล้องและก็ไมโครโฟนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดคลิกที่พื้นที่ว่างๆได้เลยนะครับ มันจะเป็นการปิดหน้าจอ Setting ออกไปนะครับ เรามากดคลิกที่ตัวหน้าของเราครับ ที่มีกล้องเว็บแคมปรากฏนะฮะ สามารถขยับนะครับ หรือย้ายไปตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เผื่อว่ามันบังตัวของสไลด์นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย ในการ ขั้นตอนต่อไปครับ จะสามารถย้ายตำแหน่งของตัวเราได้เองอีกนะฮะ ดังนั้นก็ตั้งไปก่อนก็ได้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกครับ ตัวนี้ฟิลเตอร์นะครับ ก็คือ ปรับสีนะครับ ฟิลเตอร์ของรูปภาพเราได้ครับ อยากให้ภาพเราเป็นสีโทนไหน เลือกปรับฟิลเตอร์ได้เลยนะครับ นี่เป็นสีออกเหลืองๆออก ส้มๆก็ได้เหมือนกัน จะเป็นขาวดำก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยอยากให้เป็นภาพปกติเนาะ เลือกคำว่าไม่มี นะครับแล้วกดปิดไปนะฮะ ต่อมานะครับ ตัวคำว่า FX ครับ คือ Effect ครับ คลิก Effect ครับ ตรงนี้จะมีฟังก์ชันปรับผิวเนียนให้ครับ ใครที่แบบไม่อยากแต่งหน้านะครับ แล้วก็อยากจะมาบันทึกคลิปเนี่ย กดคลิกปรับผิวเนียนได้ ปรับความเข้มได้ครับ มันก็จะให้เห็นความเข้มตรงนี้นะฮะ แต่ข้อเสียตรงนี้นะครับ จะทำให้เครื่องท่านหนืดและอืดมากๆครับ ท่านใดที่เครื่องไม่ได้แรงพอเนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้ฟังก์ชันฟิลเตอร์แล้วก็เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ ผมก็กดไม่ใช้กดคลิกอีกทีนึงครับ ปิดกลับไป ก็จะไม่เป็นแบบใช้หน้าสดเนี่ย อาศัย makeup หน้าตัวเองแทนนะครับ ต่อมานะครับ มีตรงนี้ฮะ เปลี่ยนรูปทรงครับ ต้องคลิกที่รูป Video ของเราก่อนนะ คลิกเปลี่ยนรูปทรงนะครับ ก็จะมีให้สลับเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้ ตรงนี้อย่างที่บอกครับว่าอยู่ที่ท่านเลือกเนาะนะครับ แต่ ในการหลังจากเราบันทึกคลิปเสร็จแล้วนะครับ สามารถกลับไปเปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมวงกลมเป็นอย่างอื่นก็ได้ด้วยเช่นกัน รวมถึงตัด background ออกได้ด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ผมไม่ตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้เป็นแบบวงกลมไว้ ต่อมานะครับ โหมดกระจกนะฮะ สามารถกดสลับได้ครับ เห็นไหมตอนนี้ผมยกมือซ้ายอยู่เห็นไหมครับ ถ้ากดคลิกโหมด flip กล้องหรือสลับกระจกเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมตอนนี้ผมยกมือซ้ายแต่ในกล้องเนี่ยอยู่ด้านขวามือ ตัวนี้มีประโยชน์ไว้ครับสำหรับการที่ใครที่กำลังจะสอนนักเรียนนะครับ แล้วก็อยากจะโชว์ข้อความแบบนี้เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นโหมดกระจกเห็นไหมครับ มันจะสลับข้อความกลับด้านแบบนี้ได้ นี่อยู่ที่ทุกคนแล้วนะครับ ว่าอยากใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้เพื่องานท่านอย่างไร กดคลิกปุ๊บมันจะสลับครับ ก็จะเป็นตัวอักษรสลับแบบนี้เลย ก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ ต่อมาคือปิดกล้องฮะตามธรรมดาเลยนะครับ โอเคฮะเมื่อเราทำการตั้งค่าเอฟเฟกต์ตรงนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ ให้มาดูด้านล่างต่ออีกนิดนึงครับผม ด้านล่างตรงนี้จะเป็นแถบนะครับสไลด์ต่างๆที่เราได้ทำการทำเอาไว้อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ด้านซ้ายมือครับจะมีปุ่มสีขาวๆลูกศรชี้ไปทางขวามืออยู่นะครับ กดคลิกปุ่มนี้1ครั้งครับมันจะมีการขยายแผงด้านข้างออกมาครับ หน้านี้ไว้ทำอะไรครับมันเหมือนการให้ทุกท่านนะครับทำการ พิมพ์นะครับตัวของสคริปต์เอาไว้นะฮะว่าในสไลด์ที่1นี้ท่านจะพูดคำว่าอะไรบ้างนะครับเช่นแนะนำ ตัวเองแบบนี้เลยนะครับ แนะนำให้เป็นหัวข้อหัวข้อไว้นะครับไม่ควรพิมพ์เป็นข้อความยาวเลยนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนะครับ ท่านจะตัวมาอ่านพออ่านปุ๊บเนี่ยท่านจะเสียโฟกัสตาท่านจะไม่จ้องไปที่กล้องก็น่าจะทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับ แนะนำตัวเองแนะนำรายวิชา เนี่ยสไลด์ที่1เนี่ยผมแค่นี้ครับต้องการพูด2หัวข้อนี้ก็พิมพ์ไว้ ต่อมาก็กดคลิกสไลด์ที่2ครับ นี่ แล้วก็มากดพิมพ์ ในช่องหมายเหตุครับ ก็คือเป็นการพิมพ์สคริปต์นะครับหรือโน้ตของเรานั่นเองทำแบบนี้ครับ กับทุกๆสไลด์ได้เลยครับผม เพราะว่าเวลาเรากดคลิกสไลด์ไหนแล้วนะครับข้อความก็จะปรากฏก็ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นมีสคริปต์อยู่ข้างๆจอครับเวลาเราอ่านสคริปต์ก็จะได้ไม่หลุดโฟกัสนะครับอยู่ใกล้ๆจอนั่นเองนะครับ เมื่อทำทุกอย่างตรงนี้ครบหมดแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับมานะครับเซตทุกอย่างให้พร้อมนะครับบรรยากาศนะครับไฟไมโครโฟนนะครับปิดเสียงโทรศัพท์ให้เรียบร้อยครับ พร้อมจะบันทึกคลิป Video นะครับ เวลาตั้งคลิป Video ผมแนะนำว่า ให้ตัวของกล้องเว็บแคมนะครับมันอยู่ที่ในระดับของ หัวเราอยู่ประมาณนี้นะฮะอย่าให้เล็กหรือ เราใกล้กล้องเกินไปเนาะก็จะทำให้แบบหน้าเราจะใหญ่มากนะครับก็อยู่ในระดับเนี่ยครึ่งตัวนะครับเป็นกำลังดีนะครับมีพื้นที่ว่างๆไว้แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับปุ่มบันทึกครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับกดคลิกปุ่มบันทึก1ครั้งเลยนะครับ และเดี๋ยวจะมีเขาจะนับ3 2 1ถอยหลังนะครับก่อนจะพูดนะฮะเมื่อสิ้นสุดเลข1ก่อนจะพูดนะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะฮะหยุดในใจสักประมาณ 1-3 วินาทีครับนับในใจ 1 2 3 แล้วค่อยพูดทักทายกล้องครับเพื่อที่จะทำให้มีส่วนหัวไว้เผื่อใช้ในการตัดต่อนั่นเองนะครับเมื่อจบแล้วก็อย่าเพิ่งรีบเอามือไปกดปุ่ม stop นะฮะ นั่งนิ่งๆมองกล้องไว้ครับนับในใจ 1 2 3 แล้วค่อยไปกดปุ่ม stop มันจะเป็นการทำให้ท่านเนี่ยนะครับหัวคลิปท้ายคลิปมันได้ดูเป็น smooth นะครับไม่ดูแบบ ไม่เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ ในการบันทึกนะครับกดคลิกบันทึก1ครั้งเลยนะครับเขาจะนับ3 2 1ใช่ไหมครับจากนั้นนะครับ เมื่อสิ้นสุดเลข1เห็นไหมฮะก็จะมีข้อความคำว่ากำลังบันทึกอยู่แบบนี้เลยถูกไหมครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีแถบเครื่องมือมาให้ครับมีปุ่มลบถ้าไม่ต้องการถ้าเกิดเราพูดผิดกดคลิกลบได้เลยเริ่มบันทึกใหม่ตั้งแต่แรกนะครับในสไลด์นั้นๆ ต่อมาคือถ้าเกิดมีแบบ เห็นว่างานจะหยุดก่อนนะครับ pause ไปก่อนกดคลิกปุ่มนี้ฮะ pause ไปก่อน แบบนี้เราค่อยไปทำอย่างอื่นก่อนครับจะขึ้นคำว่าหยุดชั่วคราวมาให้เห็นไหมเราก็ไปรับโทรศัพท์ไปปิดเสียงโทรทัศน์ไปเคลียร์รอบข้างก่อน เรียบพร้อมแล้วก็กลับมาครับ แล้วกดคำว่าดำเนินการต่อ แล้วก็บันทึกคลิปต่อได้เลยครับ บรรยายต่อในไฟล์นี้ได้เลยนะฮะ เมื่อพร้อมเมื่อจบแล้วครับ แล้วอย่างที่บอกนะครับ อย่าเพิ่งรีบมากดคำว่าเสร็จสิ้น ก็ให้เรานับในใจครับ 1 2 3 ค่อยกดคำว่าเสร็จแล้ว แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็จะจบแล้วครับสำหรับสไลด์ที่ 1 ครับ อยากจะบันทึกสไลด์ที่2นะครับ ก็คลิกสไลด์ที่ 2 ครับ แล้วกดเหมือนเดิมครับ บันทึกครับ 3 2 1 นับในใจ 3 วิครับ 1 2 3 สำหรับโปรแกรม Photo Retouching นะครับ เป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับการแก้ไขตกแต่งรูปภาพ และทำเอฟเฟกต์นะฮะนี่เราก็บรรยายได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดเสร็จแล้วครับ พอพูดได้แก่ Adobe Photoshop Adobe Lightroom นะผมนั่งนิ่งแป๊บหนึ่งแล้วกดปุ่มคำว่าเสร็จแล้ว นี่คือวิธีที่1ครับ ก็คืออัดทีละสไลด์ ก็คือจะเป็นการหยุดหยุดหยุดนะครับ เราจะได้มีเวลาหายใจด้วยนะครับ วิธีที่2นะครับ ผมยกตัวอย่างวิธีที่2นะ ผมก็จะอัดยาวเลยครับ ก็คือสไลด์นี้นะฮะ กดบันทึกครับ ผมก็พูดต่อนะครับ Graphic Illustrator นะครับ เป็นโปรแกรมออกแบบงานกราฟิกหรือ Print Layout ซึ่งเป็นงาน 2 มิตินะครับ ได้แก่โปรแกรม Adobe Illustrator แล้วก็ CorelDRAW นะครับ Computer Aided Design นะครับ เห็นไหมฮะ ผมก็จะมีการกดคลิกสไลด์ต่อไปได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องหยุดนะฮะ แล้วก็ พอพูดจบปุ๊บก็ไป ต่อไป นะครับ เห็นไหมฮะ โปรแกรม 3D Photo Realistic นะครับ บรรยายจบปุ๊บก็ไปสไลด์ต่อไปครับ โปรแกรม Presentation นะครับ ก็บรรยายไปเรื่อยๆครับ แล้วก็กดสไลด์ต่อไปแบบนี้ อย่างที่บอกนะครับว่าด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีอะไรครับ หมายเหตุหรือสิ่งที่ท่านพิมพ์ข้อความเอาไว้นะครับ ก็ช่วยให้ท่านได้บรรยายในประเด็นต่างๆ ที่มันนอกเหนือจากสไลด์ได้เช่นกัน ซึ่งผมไม่แนะนำนะครับว่า เวลาท่านทำสไลด์มาแล้วเนี่ยนะครับ ให้อ่านตามสไลด์ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะฮะ สไลด์ควรเป็นรายละเอียดหัวข้อไว้ แล้วท่านค่อยมาบรรยายเพิ่มเติมจากตัวของสไลด์นั่นเองนะ ก็จะทำให้การ บรรยายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ สมมุติว่าเสร็จหมดแล้วเนาะนะครับปึ๊บแบบนี้ฮะเสร็จแล้วนะครับ สามารถกดคลิกปุ่ม play เพื่อฟังได้นะฮะว่าเราชอบหรือไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบก็กดคลิกปุ่มลบครับ แล้วก็เริ่มบรรยายใหม่ เริ่มอัดใหม่ในสไลด์นั้นๆนะครับ โอเคนะฮะ เมื่อทุกอย่างจบหมดแล้วครับผม ทุกท่านให้มากดคลิกคำว่าบันทึกและออกตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ถ้าไม่คลิกปุ่มบันทึกและออกนะครับ จะทำให้ งานท่านจะหายหมดนะ ดังนั้นแนะนำว่าให้กดบันทึกและออกก่อนทุกครั้งนะครับ เมื่อจบการบันทึกคลิปจาก Canva นะครับ เมื่อกดบันทึกคลิป เมื่อกดบันทึกและออกเสร็จแล้วนะครับ Canva จะพาเรากลับมายังหน้านี้ครับ หน้าการทำงานของเราเนาะ สังเกตด้านซ้ายมือครับ ปรากฏกำลังอัปโหลดอยู่ นั่นหมายถึงว่า Canva ครับกำลังอัปโหลดคลิป Video ที่ท่าน อัดไปเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ ในตัวงานของท่านนะเห็นไหมในโฟลเดอร์ Video เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีแต่ละสไลด์นะครับ ก็จะปรากฏ Video ของท่านอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อกี้ท่านพูดอะไรไป มันก็จะมาปรากฏให้กับทุกท่านในนี้นั่นเองเนาะนะครับ นะครับ คราวนี้ หน้าที่ของท่านครับ ง่ายสุดเลยเนาะก็แค่กดคลิกเข้าไปนะครับ ที่ตัว Video นะครับ สามารถย่อนะครับ หรือขยาย Video ก็ได้นะฮะ หรือจะเปลี่ยนตำแหน่งของ Video ก็ได้เช่นกันนะครับนี่สมมุติสไลด์แรกผมวางแบบนี้นะครับ สไลด์ที่2ครับ ผมก็ไปคลิกสไลด์ที่2นะเห็นไหมฮะอาจจะเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้ครับ เห็นไหมฮะเปลี่ยนตำแหน่งตรงนี้นะครับ ได้เลยเหมือนกันนะครับ ได้3วิครับ กดคลิกปุ่ม play เพื่อฟังก็ได้เช่นกันเนาะนะครับ เราจะมาจัดการกับตัวของคลิป Video อย่างไรได้บ้างครับ อันดับแรกคือจัดการเรื่องของเสียงนะครับ ก็กดคลิกไปที่ Video ก่อนทุกครั้งเลยนะครับ ตรงนี้ฮะแก้ไขครับ ปุ่มแก้ไขปรากฏแล้วครับ เราสามารถ จัดการเรื่องของระดับเสียงนี้ได้ครับนี่นะฮะ เป็นเพิ่มมากขึ้นเป็น 400% ก็ได้ หรือจะปรับเป็น 100% ก็ได้เช่นกันตรงนี้แล้วแต่ทุกคนแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ตัวของแยกเสียงครับ ที่แก้ไขนะ อยากจะแยกเสียงไหมนะครับ เอาเสียงออกจากตัวของ Video ตัวนี้หรือเปล่านะครับ ผมลองกดดูนะปุ๊บเห็นไหมฮะ ก็จะมีการแยก track ที่เป็น track เสียงออกมาครับ จากตัวของ Video นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นขั้น advance แล้วนะ ใครที่แบบ เก่งแล้วเนี่ยแนะนำให้ทำแบบนี้ เพราะว่าเราจัดการเสียงเพิ่มเติมได้ แต่ใครที่ยังไม่คล่องนะครับ ยังไม่เก่งตรงนี้เนาะ ผมแนะนำว่ายังไม่ต้องแยกเสียงก่อนนะครับ ก็คือกดย้อนกลับไป นะครับแบบนี้เลย ต่อมาคือปรับปรุงเสียงนะครับ นี่ ลบน้อยของเสียงนั่นเองทำให้เสียงมันดูแบบ ดูไม่มีเสียง รบกวนจากด้านรอบข้างเข้ามานะครับ ก็ถ้าเกิดท่านไหนใช้ Canva Pro หรือ Canva for Education นะครับ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความยาวของคลิปท่านด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปของท่านยาว ก็ใช้เวลาประมวลผลเสียงเนี่ยนานหน่อยนะครับเห็นไหมเขาจะบอกว่าเพิ่มความชัดเจนของเสียงแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ความเร็ว Video นะครับ ก็อยู่ที่ท่านนะฮะ นะครับ เลือกอัตโนมัติไหมและอัตโนมัติคลิกได้เลยนะครับ นี่คือการจัดการเรื่องของเสียงเนาะนะครับ ต่อมาครับ ตัดแต่ง Video ครับ อย่างที่ผมบอกทุกท่านเมื่อสักครู่นี้ว่า ก่อนที่จะเริ่มบันทึกคลิป Video เนี่ยนะครับ ท่านจะต้องนับ 1 2 3 ก่อนนะครับในใจใช่ไหมแล้วค่อยพูด ตรงนี้แหละครับ ถ้าเกิดท่านรู้สึกว่าท่านอยากจะให้ช่วงหัวต้นคลิปเนี่ย มันไม่มีท่านก็กดตรงนี้ฮะสีม่วงนะครับเอาเมาส์มาวางตรงสีม่วงนะ แล้วก็ขยับนะครับหดเข้ามาได้ครับเห็นไหมจะมีจำนวนวินาทีบอกอยู่ด้วยนะครับ ช่วงท้ายเมื่อกี้ผมมี dead air อยู่ใช่ไหมครับ ก็ตัดมันเข้ามาครับแบบนี้ ก็จะเป็นการหดหัวหดท้ายทำให้ช่วง dead air ที่เราเว้นไว้เนี่ยนะครับ มันหายไปได้เหมือนกัน แล้วก็กดคำว่าเสร็จแล้วครับ ถือว่าตัดในส่วนแรกจบแล้ว ต่อมาไฟล์2ก็ทำเหมือนกันครับ เทคนิคแบบนี้ทำเหมือนกับได้กับ ทุกๆสไลด์เลยนะครับนี่ผมให้แค่ 2 เมนูก่อนนะ เมนูแก้ไขกับเมนูตัดต่อตัวนี้นะครับ คราวนี้ อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับว่า ตัวเนี้ยคลิปของผมเนี่ยมันอยู่ในวงกลมถูกไหมครับ ถ้าผมอยากจะ ไม่ให้อยู่ในวงกลมแล้ว ผมสามารถเอา Video ผมเนี่ยอยู่ในกรอบอื่นๆได้เช่นกันนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ผมจะต้องแยก Video เนี่ยออกจากกรอบก่อน เพราะตอนนี้มันอยู่ในกรอบวงกลมถูกไหมฮะ คลิกเมาส์ขวานะครับ ที่กรอบตรงนี้ที่รูป Video นะครับ เลือกคำว่าแยก Video ก่อนครับ ปุ๊บนี่เลยครับนะฮะมันก็จะมีการแยก Video ตรงนี้นะครับ ออกจากตัวกรอบวงกลมอันนี้ครับ ที่เป็นรูป ภูเขารูปท้องฟ้าก้อนเมฆอยู่นะครับ กดคลิก delete ลบทิ้งเลยครับผม แล้วเราไปที่เมนูองค์ประกอบนะครับ แล้วก็ไปหานะครับ เลื่อนมาฮะ หาคำว่ากรอบครับ เห็นไหมคำว่ากรอบ เลือกกรอบที่ต้องการครับ เราอยากให้ Video ของเรานะครับ อยู่ในกรอบแบบใดครับ กดคลิกได้เลยครับ เช่น ผมอยากให้ Video ผมนะอยู่ในกรอบ ที่เป็น คอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ ได้แล้วเลือกกรอบมานะครับ ผมก็กดคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ที่ Video ของผมนะครับ แล้วลากมาวางในกรอบครับปุ๊บแบบนี้เลยเห็นไหม Video ก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ก็จะมีอยู่ในกรอบเป็นรูปคอมพิวเตอร์แล้ว สามารถย่อหรือขยายได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าอยากจะจัดการ Video เพิ่มเติมในกรอบนี้นะครับ ให้กด double click เข้าไปครับ ย้ำนะครับ กด double click เข้าไปที่ Video ครับ จะเห็นจุดอยู่ไหมฮะ คลิกย่อขยายที่จุดได้ครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งของ Video ได้เช่นกัน ก็จะเป็นการปรับตำแหน่งตัวของเราเองเนี่ยในกรอบนี้ซึ่งแตกต่างกันนะครับ ถ้าเราคลิกที่กรอบมันก็คือปรับย่อขยายกรอบ แต่ถ้าเราเกิดกด double click ที่ Video ครับ จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับ Video นั่นเองนะครับ ได้ละ1กรอบเห็นไหมครับ นี่ผมไปสไลด์ที่2ครับ ไม่เอาละกรอบวงกลมอันนี้ครับผมกดคลิกเมาส์ขวานะครับเลือกคำว่าแยก Video นะฮะ ปุ๊บนี่ออกมาครับ ลบกรอบนี้ทิ้งเลยนะครับ ผมบอกว่าผมอยากตัด background ข้างหลังตรงนี้ออกนะครับไม่ต้องการแล้วฉากผ้าม่านเนี่ยนะครับไม่ต้องการ ผมกดคลิกที่ตัวของรูปวาด ผมกดคลิกที่ Video นะครับคลิกปุ่มคำว่า background remover นะครับ ปึ้มนะครับ แล้วรอสักครู่ครับตัวของ AI ของ Canva จะทำการประมวลผลครับแล้วก็ตัด background พื้นหลังให้ ตัวนี้มีข้อแม้อยู่ว่าในการบันทึกคลิปของทุกท่านมานะครับท่านจะต้องอัดแต่ละคลิปหรือแต่ละสไลด์เนี่ยนะครับไม่เกิน90วินาที ถ้า Video ความยาวเกิน90วินาทีเนี่ยมันจะตัดไม่ได้ อันนี้คือข้อจำกัดหนึ่งเนาะของ Canva ดังนั้นเนี่ยใครที่จะตัดพื้นหลังตรงนี้ก็ต้องอัดคลิปห้ามเกิน90วินาทีหรือว่านาทีครึ่งนั่นเองนะครับ ได้แล้วเห็นไหมครับตัดพื้นกราฟออกแล้วไม่ต้องมีฉาก green screen ครับใช้ ฉากธรรมดาบ้านเรียบๆของเรานี่แหละนะครับบันทึกได้เลย กด play ได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่คือการทำตัวของตัดพื้นหลังครับอย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้เราใส่ในกรอบอื่นๆแล้ว ตัดพื้นหลังแล้วครับนี่ ต่อมานะครับในแต่ละสไลด์ครับ แต่สไลด์ครับจากสไลด์1ไปสไลด์2เห็นไหมครับตรงเนี้ยถ้าเราเอาเมาส์มาวางเนี่ยนะครับระหว่างสไลด์1กับ2เนี่ยนะครับมันจะมีอีก2เครื่องมือมาให้นะฮะก็คือเพิ่มหน้าใหม่คือแทรกสไลด์ใหม่เป็นสไลด์เปล่าๆขึ้นมา กับตัวนี้ครับผมเพิ่มช่วงการเปลี่ยนภาพ กดคลิกปุ่มนี้นะครับปุ๊บมันจะเป็นการเปลี่ยนภาพนิ่งครับอยากจะให้สไลด์เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรครับนี่สามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับเลือกได้ครับเลือกได้กดคลิกปุ๊บนะครับก็จะมี property ของเขาย่อยๆอีกได้ครับปรับเวลาปรับทิศทางของการ ปรับเอฟเฟกต์ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบอื่นก็จะมีแบบอื่นอีกก็แล้วแต่ครับแล้วแต่เอฟเฟกต์ที่เราเลือกมา ว่าอยากได้เอฟเฟกต์แบบใดก็สามารถทำได้นะครับ โอเคนะฮะ ถ้าเราต้องการจะให้ เอฟเฟกต์นี้เป็นเหมือนกับทุกๆสไลด์เลยนะครับให้กดคลิกคำว่าใช้ระหว่างหน้าทั้งหมดนะครับ ปุ๊บนี่มันจะสั่งให้ทุกหน้าครับทุกสไลด์เนี่ยเป็นเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับก็จะไหลไปเรื่อยๆเหมือนกัน หรือว่าสมมติว่าไม่ต้องการแล้วก็กดย้อนกลับปุ่มนี้ย้อนกลับไปนะครับ อันนี้ก็ค่อยอยากจะเป็นแบบอื่นก็แค่กดคลิกเข้าไปครับแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบได้ อยู่ที่ทุกท่านแล้วนะครับว่าท่านอยากได้แบบไหนตรงนี้อยู่ที่ท่านเลยเนาะลดเสียงเพิ่มเสียงอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับคลิกแก้ไขตัวนี้นะครับเราปรับลดเสียงตรงนี้ได้นะครับรวมไปถึงตรงนี้ครับผม เสียงนี่เพิ่มเสียงได้แยกเสียงได้ก็คือฟังก์ชันเดียวกันแหละครับแค่มันย่อยออกมาเนาะเปิดเล่นความเร็วเล่นซ้ำเหมือนกันนะครับ อยากให้มีขอบไหมอยากให้เป็นภาพเป็นอย่างไรเราปรับได้เลยตรงนี้นะฮะ นี่คือการแก้ไขนะครับหรือภาพที่ถ่ายมาเนี่ยมันมืดเกินไปนี่ครับคลิกปุ่มนี้ฮะปรับครับ แล้วก็เพิ่มความสว่างของ Video ได้เช่นกัน แต่นี้ผมไม่แนะนำให้มาปรับแล้วเนาะผมแนะนำให้ท่านเนี่ย ทำให้หน้าท่านสว่างมาตั้งแต่แรกไว้เลยนะฮะนี่จะดีที่สุดนะครับ โอเค นี่คือการจัดการเรื่องของคลิป Video นะครับแล้วก็สไลด์เนาะนะครับคราวนี้ต่อมาครับในการทำ Video เนี่ยจำเป็นต้องมีเสียงบรรเลงประกอบถูกไหมครับสามารถใส่เสียงดนตรีประกอบได้นะครับวิธีการคือครับนี่ครับผมมาที่เมนูคำว่าเสียงนะครับ คำว่าเสียงตรงนี้เลยนะฮะใน Canva นะครับถ้าของท่านใดไม่มีคำว่าเสียงตรงนี้นะฮะให้มาที่เมนูแอปนะครับ แล้วพิมพ์คำว่าเสียงลงไปในช่องค้นหาครับ นี่ เห็นไหมฮะก็จะเจอคำว่าเสียงแล้วนะครับ แล้วก็เลือกเสียงได้ครับในการเลือกเสียงนะครับผมมีให้ท่านเลือกเสียงได้2วิธีการนะ สังเกตดูถ้าเอาเมาส์มาวางเนี่ยครับจะมีปุ่ม play ที่เป็นสามเหลี่ยมปรากฏขึ้นมาอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการจะฟังเสียงให้กดคลิก ตัวโลโก้เนาะหรือว่าตรงรูปภาพเนี่ยนะครับที่มีปุ่ม play เนี่ยเพื่อฟังเสียง นะครับเพื่อฟังเสียง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาเสียงนี้ไปใช้งานนะครับให้เรากดคลิกไปที่ชื่อเพลงเพลงนี้ครับมันจะเป็นการเอาเสียงเพลงนี้ไปใช้งานเนาะ นะครับเลยแนะนำนะให้เรามาคลิกสไลด์ที่1ก่อนนะก่อนจะแทรกเสียงนะคลิกก่อนแล้วก็มาเลือกเสียงนะครับ แนะนำว่าในการเลือกเสียงนะครับพยายามให้เป็นเสียงดนตรีบรรเลงเนาะอย่าให้เป็นเสียงดนตรีที่เป็นเนื้อร้องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสียงจะไปรบกวนการบรรยายของเรานะครับ เลือกเป็นแบบนี้แล้วกันปุ๊บและดูเวลาครับจะมีชื่อเพลงพร้อมเวลาบอกด้วยพยายามเลือกเวลาที่มันสอดคล้องกับคลิปของเราเนาะนะครับถ้าเกิดว่าคลิปเราเนี่ยยาวก็อยากได้เพลงยาวๆหน่อยก็ได้นะครับอย่างเนี้ย2นาทีกับ29วินาทีนะครับ ก็แนะนำให้เลือกเป็น2นาทีดีกว่าใช่ไหมว่ามันจะยาวกว่านะครับ ผมกดเลือกเพลงนี้แล้วกันเนาะ โอเคเลยนะครับคลิกปุ๊บกดคลิกปุ่มนี้ครับปุ๊บเข้าไปครับ แล้วก็จะเห็นตัวของแถบสีฟ้าขึ้นมาให้นะครับ นะครับ สามารถปรับได้ครับกดคลิกที่เสียงเพลงแถบสีฟ้าตรงนี้นะซึ่งบางท่านอาจจะไม่ใช่สีฟ้าก็ได้จะเป็นสีอื่นก็ได้ไม่ต้องกังวลใจนะครับก็คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ฮะไม่ต้องการกดคลิกลบทิ้งได้นะครับ ปรับวอลลุ่มครับระดับเสียงครับผมแนะนำว่าให้ปรับลงมาให้ต่ำๆเลยนะครับ เนาะแล้วก็ใส่หูฟังครับแล้วก็ลองฟังเสียงดูพยายามอย่าให้เสียงดนตรีมันไปรบกวนเสียงพูดของเรานะครับจะดีที่สุดถ้าเสียงดนตรีดังเกินเนี่ยนะครับเวลาเราพูดเนี่ยนะครับก็จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ต่อมาคือเฟสเสียงค่อยๆดังขึ้นนะครับค่อยๆเบาลงนี่ปรับได้ครับให้เพลงค่อยๆดังขึ้นค่อยๆเบาลงนะครับ แล้วก็ beat sync ก็คือให้มัน sync อัตโนมัติตรงนี้ก็ได้เช่นกันเนาะ นะครับอยู่ที่ทุกคนแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับถ้าเกิดเผลอนะทุกคนนะถ้ากดเผลอไปกดที่อื่นแล้วแถบนี้หายไปนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเอาเมาส์มากดคลิกที่แถบสีฟ้านี้เลยครับปุ๊บก็จะมีแถบเสียงเพลงขึ้นมาให้ จากตัวอย่างตรงนี้นะครับของผมเนี่ยนะครับเสียงเพลงจบก่อน ที่สไลด์จะหมดถูกไหมฮะ ผมก็ทำการกดคลิกที่จุด3จุดนะครับเลือกคำว่า ทำสำเนาครับนี่ได้เพลงเพิ่มมาแล้วนะครับแล้วเราค่อยไปจัดการลดเสียงนี่ครับนี่มีการตัดต่อเสียงเองนะครับขยับได้นะครับให้เริ่มจากตรงไหนกดปุ่ม double click แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้เช่นกัน นะครับนี่คือการใส่เสียงเนาะ เป็นการใส่เสียงเบื้องต้นธรรมดาเท่านั้นนะครับทุกคน ถ้าอยากจะได้ไปขั้น advance กว่านี้นะฮะกดคลิกคำว่าระยะเวลาครับ ปุ๊บครับ นี่มันจะมีแถบ Video ให้เลยครับ มันจะเป็นการโชว์แต่ละสไลด์ให้เราครับสไลด์1ตรงนี้สไลด์2สไลด์3ตามนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ด้านล่างตรงนี้ครับจะมีการจัดการครับ ถ้าคลิกตรงนี้จะเป็นลูกศรเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็คือเป็นการย่อหรือขยายตัวของสไลด์งาน ถ้ากดคลิกอีกหนึ่งครั้งครับปุ๊บมันจะเป็นการย่อหรือขยายตรงแถบไทม์ไลน์ข้างล่างครับ ใครที่แบบมันเล็กมันใหญ่ก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ กดปุ่ม play ครับเอา play head เนาะ cursor มาวางไว้ตรงข้างหน้าเลยนะฮะปุ๊บแล้วกดปุ่ม play ครับ
เมื่อสิ้นสุดเลขหนึ่งเห็นไหมฮะก็จะมี
ก็จะได้
ข้อความคำว่า
ฟังได้แบบนี้เนาะ ติดต่างว่าทุกอย่างจบหมดแล้วครับทุกคนทุกคนทำเสียงนิ่งแล้วเสียงเพลงได้แล้วบรรยายจบดีแล้วนะครับ ให้กดคลิก เราจะทำการ export เป็น Video กันนะครับก็คลิกไปที่เมนูแชร์ครับ เลือกเมนูคำว่าดาวน์โหลดครับผม จากนั้นครับตรงประเภทไฟล์ครับตรงนี้ ให้เลือกประเภทไฟล์เป็น MP4 นะครับ ขนาด คุณภาพอยู่ที่ 1080p โอเคถูกต้องแล้วนะครับเป็น Full HD เนาะ เลือกทุกหน้าเลยครับเพราะเรามีไฟล์ทุกหน้านะครับ แล้วก็กดคลิกคำว่าดาวน์โหลดครับ Canva จะทำการประมวลผลงานทั้งหมดของทุกท่านนะครับแล้วเซฟเป็นไฟล์ MP4 เนาะแล้วท่านก็เอานำไฟล์ MP4 นี้นะครับไปอัปโหลดในช่อง YouTube แล้วก็เอาไปใช้ในการทำสื่อได้เลยครับตรงนี้ให้รอสักครู่นะฮะเราก็จะได้ไฟล์ Video ของเราขึ้นมาครับแบบนี้เลยฮะ
เมื่อสิ้นสุดเลขหนึ่งเห็นไหมฮะก็จะมี
ก็สามารถ
ข้อความคำว่ากำลังบันทึกอยู่แบบนี้เลยถูกไหมครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีแถบเครื่องมือมาให้ครับ
พูดได้แล้วครับผม ประมาณนี้นะครับ
ปุ่มลบถ้าไม่ต้องการถ้าเกิดเราพูดผิดกดคลิกลบได้เลยเริ่มบันทึกใหม่ตั้งแต่แรกนะครับในสไลด์นั้นๆต่อมา
นะครับและนี่นะครับก็คือวิธีการบันทึกคลิป Video ด้วย Canva ครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ท่านใดดูคลิปจบแล้วสามารถติดตามอาร์มได้ทุกช่องทางเลยนะครับโดยการพิมพ์คำว่าครูอาร์มในทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok ครับ ขอบคุณมากครับผม